อืม ลูกสาวเอาเงิน ลูกสาวกับลูกชายเอาเงินให้แม่ เอาให้ยายค่ะ ค่ะ เอาตังค์ให้แม่ค่ะ ลูกกับ ลูกชายลูกสาวเอาตังค์ให้ยายปีใหม่ค่ะ ทุกคน แม่เห็นแม่ก็ชื่นใจ ยายเห็นยายก็ชื่นใจค่ะ เขาบอ กว่า
För att jag är glad i dig. Det är till dig, mamma.
อืม
Se hur glad du blev nu.
เออ
<laughs>
เพิ่นว่าอันทุกปีที่ยายที่แม่เห็นเงิน แม่ก็ดีใจ
Varje år har du fått.
นับดิ
คอยให้เจ้าอืม
พี่บ้างนะพี่บ้างนับนับ
อืม
Du är så snäll.
นับ
เออ
Fast samtidigt är du väldigt retsam.
One
เออ
two
Så här.
three
หะ
four five ห้า
เขาบอกว่าหะ อืม เขาว่าเคยให้จังซี่ ทุกปี
อืม อืมอืมอืม
แล้วคันเจ้าเห็นเงิน เจ้าก็ดีใจ เจ้าดีใจทุกปี
Där. Ja.
รวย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 รว
รีกรีกซอฮุน
ย
อืม เออ
Vart tog genvägen nu då?
อืม
Bra alltid.
อ๋อ
Tack så mycket.
เออ
นั่งลง
เพิ่นว่าเจ้าไอ้ไอ้ใจดีตลอดสิเยาะซอย อืม
Så har vi mamma Pen.
อันนี้ให้แม่เพียร
Du är alltid lika glad varje gång.
เออเจ้าก็ใจดี
Tack.
ค่อยก็เจ้าใจดี อืม
Där kan du göra något roligt för.
เอา
อื ม
กินไปกินพ่
Inte köpa spik som mamma gör, för det
อ เติมน้ำมันเราเด้อ
อืม
kan
ปีหน้ามาอีก
เออ
ยายมามาจะไปรัดนม
เออ
ซื้อเหล้า มา มาจะไปเล่นทะเล
Nästa år näs nästa år komma och เพียรสกอแว่นตาแออีสัตหีบ
Det blir bra det.
เออ <laughs> ไปค่ะ สามีต่อก็เอาเงินให้ผู้เฒ่าเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ไปอยู่ดีมีแฮงลูกไปไปเที่ยว
จ้ะ พวกต่อก็สิพากันได้กลับบ้านกลับซองไปทางสัตหีบแล้วจ้าค่ะบัดนี้ค่ะอ่าบัดนี้ปีใหม่ค่ะยายเพียน
จ้า
อ่าอันนี้เด้ออันนี้ให้เงิน
วันหลาน เออ
ค่าดูแลอีแม่ อันนี้ก็คือให้โทรยามโทรหาถามเอาข่าวยาย
มีโทรศัพท์ จ้า
จะได้เห็นเด้อ
ให้พรหลานลูกให้หลาน
ลำลำรวยรวยเฮ็ดหยัง
อืม
ออกเข้าบ่
นะเป็นเศรษฐีมาตีเฮงๆปังๆรวย
อันบ่ได้ให้หลายเอาส่ำนี้ก่อนอันนั้นก็จั่งว่ากัน อันนี้จานวลอันนี้เจ้าไป
ๆลูก
จานวลท่านได้อันนี้จานวลได้ได้
อ่า เออเออเอา
ให้คือกัน
ให้รวยๆเฮงๆปังๆเป็นเศรษฐีมาเศรษฐี รวยๆเฮงๆปังๆเจริญก้าวหน้าทุกอย่าง
อ่าปีใหม่เออ
การงานก็เยอะในการงานเขาได้หลายรวยๆ
ปีใหม่ก็ให้ร่ำให้ร่ำรวยเนาะ
เออ เออ
อันนี้ให้ยาย
อันนี้ว่าบ่ทันอยากได้หรอก
อันนี้สิให้สิให้อีก
โอเค
บ่ทันได้พอ
ค่ะแต่เดี๋ยว งกงกงก
อันนี้อันนี้เป็นอ่าไปหาหลวงพี่เพิ่นบอกว่ายาดีก็คือยายารักษายายก็คือเงินพะนะ
ยาดี เออ เออ
ยายเอาเงินให้เราเราก็เซาดอกพะนะ
ยิ้มแป้เออ เออคือแบบว่าตื่นมากล้องเลยตื่นมาก
Är det mammas bästa medicin eller?
ล้องเลย
เออ medicin เหรอ
เออ
Ja.
เออ
ตื่นเลยตื่นเลยน่ะ
อันนี้เดี๋ยว
หายปิดทิ้งเลย
อันนี้ก็คือถ้าได้นั่นเพราะว่าจะได้ต้องไปถอนออกมาอีกอยู่
เออ
เออให้ลำลำรวยๆเด้อล่ะเอ
เอาเออลูกหัวแล้วนะให้ลูก้ให้เต้า
ย มีแห้งให้หาค่า
มาค่าขึ้น เจริญรุ่งเรือง
บักกันนั่นก็ให้ หมู่กับลูกกับเมีย
เออ เออหูอีแล้วจะดูแล้วหู
ของอ้ายนี่ก็เอาไปให้ตั้งหาก
เออ
ของปีใหม่สวัสดีปีใหม่
เออ เออเออเออ
อุ้ยจะบ่ายลูกไว้
ไปมันบ่เป็นหยัง
<laughs>
ไปตอบ มันได้คนนี้ ได้คนนี้ได้คนนี้ ไปจอบมาหา ได้กินนอนอันนี้
โอ้นี่แบนแบนอ่ะอันนี้ลูกไผ่ซื้อมาให้
อืม
ลูกสะใภ้
ร้านไผ่ร้านไผ่
หลานไผ่ซื้อมาให้ยายจ้ะ อันนี้หลานไผ่ซื้อมาให้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นต้อ จ้ะอู้แตงโมใหญ่พากันนั่งกินข้าวผู้เฒ่าเพิ่นขอบคุณค่ะ
เนี่ยกระแทกตัวเขาก็มัน
นี่ก็คือ
บอง
แม่กับต้อก็แข็งแรงดีแล้วเนาะค่ะทุกคนแบบนี้ก็
บอง บองมันก็แซ่บตัวอา
ก็พอดีละอู้ตัวนั้นสวยตัวนั้นสวยตัวนี้งามเลยแม่ตัวเอาแบบนี้เอาแบบนี้
นี่ปลาขาวปลาขาวทั้งนั้น
เออ
จับเขาหูเลย
อืมตัวนี้สวยเออปลาแดกตัวนี้สวย
เอาที่ให้ตัวนี้เราก่อน
จ้าจ้าจ้าตัวนี้
นู่นนี่
จะบอกให้แม่กับอ่า เลขาของแม่เฮ็ดอันให้ปลาแดกให้ต่อค่ะ เอาให้ออกจากสาดจะอย่ามันถึกสาดเอา <laughs> จ้าเพิ่นกำลังสิให้ปลาแดกให้ต่อเนาะจ้าบัดนี้เนาะ แล้วก็ แข็งแรงดีแล้วเนาะค่ะก็มื้อนี้หลังจากให้ปลาแดกหรือว่า หยังก็สิได้ไปดูพี่ชายในเมืองต่อเนาะค่ะเพราะว่าพี่ชายก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ค่ะ อืมเอาจังซั่นยาทีละตัวแม่นบ่ยายเพี้ยน ค่ะนี่ก็คือการการเฮ็ดปลาแดกของเฮาก็คือแบบว่าค่อยๆ ค่อยๆยัดใส่ขวดทีละตัวเนาะจ้ะ ฝ่ายแรงงานของเรา ซี่ล่ะค่ะเวลามาสิแม่เพิ่นก็สิเฮ็ดไว้จั่งซี้ให้ต้อประจำเนาะจ้ะยามต้อมาเพิ่นก็สิให้ปลาแดกใส่กระปุกให้ต้อเอาไปกินที่สวีเดนต้อถึงบ่ค่อยได้ซื้อปลาแดกนำเพิ่นปานใดเนาะค่ะ ก็สิซื้อแหน่คือปลาแดกขวดใส่ตำบักหุ่ง นะคะปลาแดกตัวงามๆพี่น้องจ๋าดูค่ะ
อยู่น้ำถังง่ายนั่นบ่บ่อยาก สั่งมามันยังสั่งมันแม่ คนได้ขายดอก นี่ มันไม่ได้ขายเอง
สองยาย <laughs> นั่งคุยกัน นี่แหละค่ะคนที่ดูแลแม่ต้อมันมานอนอยู่นำแม่ต้อตลอดเวลาทุกๆคืนเนาะค่ะคนนี้ค่ะคนนี้ก็คือ อ่า น้องสาวของ พ่อของต้อนะคะอากับพี่นางเนาะจ้ะ มาอ่าดูแลแม่อยู่ที่นี่ตลอดเวลาเวลากลางคืนมานอนเป็นเพื่อนค่ะ อากาศแดดร้อนมากเนาะ เห็น เอฟ ซี บอกว่าปลูกผักแบบนี้ไก่เยอะปลูกผักไม่ได้กินค่ะได้กินค่ะป้าอ้อยค่ะ คุณยายอ้อยได้กินอยู่นะคะเพราะว่าผักที่นี่ก็เอาตะข่ายล้อมไว้นะคะก็พอปลูก ได้กินนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าไก่ก็คือแบบว่าไก่ก็เป็นไก่ชนของเอ่อ หลานชายค่ะเขาเลี้ยงไว้เพาะพันธุ์ขายค่ะก็มีอยู่ประมาณสามร้อยกว่าตัวนะคะ ปลูกผักเราก็ได้กินเหมือนเดิมเพราะว่ามีตะข่ายนะคะทุกวันนี้เราก็ มีการ มีน้ำประปามีอะไรใช้มันก็ปลูกสะดวกสบายแล้วค่ะไปค่ะ วันนี้ก็มีธุระที่จะทำเยอะแยะเนาะค่ะก็ให้ยาย ให้ยายอ่าเอาปลาแดกใส่กระปุกไปก่อนเนาะค่ะ ได้เวลากินข้าวค่ะมากินตำบักหุ่งเด้อจ้า กินตำบักหุ่งน้ำกันจะตำตำเองตำเองกินเองแซ่บเองค่ะ พาอีแม่กินตำบักหุ่ง แม่กับเลขาเลขาแม่กินตำบักหุ่ง เลขาดิไงเลขาหรือเลียขา
ว่าเราเลยขาไปน้องสาวแม่
อ๋อ น้อง
น้องสาวผัวเรา
บอบอน้องสาวพ่อ น้องสาวพ่อหลักพูดอยู่ เออเป็นเลขา
น้องสาวพอที่นางเป็นเพิ่นเลยมาเบิ่ง
อีนางเพิ่นบ่สำบายเพิ่นก็เลยมานอนเฝ้าทุกมื้อทุกแลงก็เลยเป็นเลขาเลขาส่วนตัว
โอ้ยต้องมา แต่มันอยากอะไร
โอเคจำ
ต้องฟังฟัง
โทมัสโทมัสว่าไอ้คนสร้างไฟไปใส่คือบ่เห็นมาหายตัวได้ค่ะนะสร้างไฟหายตัวได้พี่น้องเอ้ย เออกัดลิ้นเจ้าของ <laughs> สร้างไฟหายตัวได้อีพ่ออีแม่
ไปข้าวเดียว
ลูกเดือดไป ลูกเดือดไปไปนอนเลยจะไปนอน
ว่า
ไปเลยไกล
โอ้ บอกใกล้ที่ไปนอนมันเออ
ไปนอน กวดเย็น
อืมได้
กวดอะไรนี้ล่ะสองรอบแล้ว
ทำไมอ่ะ
โอ้ทางไหนไม่ได้กวดแล้วเออไปจัดการหัวไปจัดการ
เก็บออกมาเนาะ
อืม
โอ้ยมันหกคักแขก
ห้องท่านไหนหยุดเหมือนเดิม ฮะ
ฮะ
แปดสิบที่ไปเนี่ยปีใหม่เนี่ย
แล้วแปดสิบแล้วสิ
อืม
อืม
ห่วย
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าดิเจ็ดสิบเก้าเนี่ย
แปดแปดสิบปีหน้า
เกิดก้อนเคยตัวสั่นน่ะ
อืมแปดสิบปีหน้าเนี่ยใช่ไหมเฮ้ยฮอดพูดไว้ที่นาง
หืม หืม
อื
ฮอดแปดสิบเนี่ย
มเนาะอืม
เขารู้จักดิ
พอสอหยัง
น้องชายพ่อค่ะน้องชายพ่อไม่เคยเจอกันนานแล้วค่ะ <laughs>
แปด เจ็ดสิบเก้าแม่พี่นาง
หืมบ่แม่นหรอกข้อยบ่เสียเจ้า
เจ็ด เจ็ดสิบเก้าปีแล้วแม่
เจ้าเกิดพศหยัง
คุยกัน
อืม
พอสอไทยว่าก็จำไว้เนี่ย
สองตายายคุยกันค่ะ
หืมเออบ่รู้จักพศ
ก็ไป
พศเจ้าของเกิดก็บ่รู้จัก ปานนั้นว่าเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ว่าอีหยัง
พ่อใหญ่น้ำเนาะ
เขาว่าแปดสิบนี่แหมแปดสิบปีไปนี่แหม
โอ้ยข้อย
สองตายายมาคุยกันค่ะน้องชายพ่อมาเยี่ยมแม่ค่ะ
ฮะ
อืม
คอยมา
คุยคุยกันบ่รู้เรื่องพี่ พี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเว้ากันบ่รู้เรื่อง
เจ้า ก้อนไปนี่เนาะ
อือ ถามอายุการเกิด
เจ้าก่อน
ถาม พ.
เจ้าเจ้าเป็นผู้เป็นผู้
ศ. เกิดบ่รู้เรื่องกันจ้ะ <chuckles>
อืม
ไปก้อนไปไปกับมาผู้สามนี้
อืม
ผู้ที่ก็ย้ายเพียน
อืม
ผู้หากับเฮียน ผู้หกกันยานวล
มันตายแล้วเหรอ
นี่ธรรมดาผู้ชายสามนี้
ที่
อ้าวผู้ ผู้ชาย
Vad menar vad betyder พี่น้อง จ๋า
Nu måste vi gå tvåtusen år bak i tiden. Det här är historia.
Historia
Ja.
อืม
มันทั้งหนัง ที่แก่แดงจริง
Det handlar om Julius Caesar.
เย็ดอย่างนั้นแดงจริง
เออ แม่เฒ่ากับลูกเขยเว้ากันจ้ะ <chuckles> เออ เพิ่นเว้ากับลูกเขย เพิ่นถามลูกเขยว่า อั่น แม่นอิหยังพะนะจ้ะ เพิ่นลุกได้แล้วค่ะทุกคน ต้อก็ดีใจแล้วค่ะ ต้อกลับมาถึงบ้าน อ่า
Hur ska jag förklara för mamma då? Det är ju jättesvårt.
แม่ต้อก็แข็งแรงแล้วค่ะ กำลังใจดีแข็งแรงเพิ่น
Men Julius Caesar sa de orden som jag har här.
นั่งคุยกับลูกเขยจ้ะ Vad อ๋อ Vad sa du?
Han Julius Caesar som jag läser om.
อ๋อ
Han sa de orden som jag har tatuerade här.
อ๋อฮะ
Alea jacta est.
อืม
Ja. Det är hi-
Historia อ๋อ
historia.
มันเป็น อ่า หนังสือ อ่า อะไรนะ Historia มันก็คือประวัติศาสตร์อะ ประวัติศาสตร์
Det handlar om en av världens största kejsare.
อ่า คุณน่ะ <chuckles> เพิ่นไปถามลูกเขยเพิ่นว่าเพิ่นลูกรู้เรื่อง <chuckles>
Julius Caesar.
รู้จักเนาะ
จ้า
เพราะว่า
แต่ว่า
อันนี้อย่างแดงแดง
Vad är det röd?
Vad det här är?
ไหน พุ่น
นี
Ja?
่
กุหลาบ
นี่ดิ
Vad var det?
โอน
คุณ
บรูมมา เขาก็เขียนชื่อเมียเขาไว้หั่นเด้เห็นไหม
นี่
เออ นั่นเด้นุชวดีนะ
ไหน
Vad var det, Thomas?
อ๋อ นุชวดีทูมัสโอ๊กทูมัสหยอ
โทมัส มันเอาออกมาได้หรือแม่
ไหน
เบิ่ง
บ่บ่ออกบ่บ่มียามบ่มี ยามอืม
Och så, och så har jag bild på mamma.
บ่
โอ้ฮอฮอมามาโอ๊กโซได้วีซ่าดิ
Ja, mamma.
ได้มามา
Där.
เออ
อืม
Mm.
มันเอาออกว่า
ไหนวีซ่าดิ
มันเอาออกบ่ได้ถ้าเสียเลิกกันไปแล้วมันเอาออกไม่ได้นะ
ไม่เลิกไม่เลิก จะเลิกอะไรล่ะคะคุณแม่
Vad säger du nu?
ไปอ่านหัว
โอ้คุณแม่ว่าจะเขียนชื่อไว้ ถ้าเลิกแล้วก็ถ้าเลิกกันไปมันจะมันจะเอาออกยากมันไม่ยากคุณ
Den.
อืม
เออกวนอิม
อืม
อืม
Buddha.
บุตรดาพระ พระพุทธเจ้าแล้วก็
Okej.
ปลา ปลาอะไรนะ
Och så mamma.
เดี๋ยวมามาดูเจ๊มามาดิ <laughs>
Det där.
ไหนเออ
เนี่ย
Mamma.
เอาผู้ให้
<laughs>
ตายกู
<laughs> ชอบใจชอบใจไหนให้ เอฟ ซี ดูซิว่ามาม่าฮูเซียฮูเซียอุดมาม่า อืม เดี๋ยว
นี่ดิ
ไหน
นี่ดิเนี่ยมามาพนา
ใส่
นี่
โอ้เดินมาม่า
ให้ค่ะ
ผู้ให้คักปะนะ
อืม
โอ้ยงามปานนั้นล่ะยาย เออพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดสวยๆใส่นี่กับใครดี
อืมไหนมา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  แน่หุ่นอ่า ไอ้อุ้งหุ่น jättefin vacker อืม
Mm. Som sin dotter.
อืม
Mm.
เออสัมมาไหมเออ
Ja.
<laughs> เออเพิ่นว่าเพิ่นย้องว่าแม่แม่ก็งามคือตอนเป็นสาวแม่กัน
เออ
ต่อว่าแม่ผู้แม่ต่องามเด้ว่าเพิ่นว่าแม่นคือลูกสาวล่ะเพิ่นว่า
ว่ามาควรเล่า
Då sa jag den.
อืมเว้าเว้า
อืม
Det var i fjol.
ว่างั้นไปเข้ากรรมมัน เนาะ
เออเออ
Och den.
มันไปเข้ากรรมมัน
จ้ะ
Och den.
เออโอแดนหยอ มันหลาย ตั้งตัวถอดดิถอดดิเออวีซ่ามามา
Och den.
เออว่า
เออมามาวิเฮียดมามาฮู้อยู่
อัน อัน ไงหนูสนอก
เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะไอ้ทุกคนค่ะดู เอฟ ซี แม่ฟื้นแล้วค่ะดีใจมากเลยหยอกกันลูกกับลูกเขยต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก <laughs> เออ
โอ้ยกูอยากหัว กูอยากหัว
เพิ่นเพิ่นเว้าความหลังตอนเพิ่นเป็นสาวเพิ่นเก็บได้ผัวครูพะนะพี่น้องจ๋าโอ้ยคนนี้หยังมาย่องเจ้าของแท้
ไผบ่แม่นอีหลีเขาเจ้ามัก
อืม
เขาเจ้าสิมักกู
จ้าเพิ่นก็มักกันตัวเนาะอีแม่ผู้ดีเนาะ
คันกูเอา บ่ขึ้นไปจังซี่ เรียน เรียนวัดสะลาดสะลาดเอาอีท้องรองเอาอี
อืม จ้า
มือไม่เพี้ยนให้เบิ่ง
อืมลูกเขยกับแม่เฒ่าค่ะลูกเขยกับแม่เฒ่าจ้ะพี่น้องวันนี้ เรา
Sen blir det här.
เราวันนี้เราก็มี ความสุขที่สุดเลยค่ะมามาถึงมาถึงที่นี่เนาะค่ะแล้วก็แม่ก็แม่ก็ฟื้นขึ้นอย่างมื้อนี้เป็น
Och här. Bra. Nej.
มื้อ
Vad säger mamma?
Varför inte göra här sedan
Ja, men det ska jag. Jag ska fortsätta här.
Ska det är i år ปีนี้สิเฮ็ดอยู่
Kanske i år.
เดี๋ยวกลับไปกลับไปอ่า จอมเทียนก็สิเฮ็ดแล้ว แม่ว่าครั้งนี้คือบ่เฮ็ดเดี๋ยวก็เฮ็ดก็เลยว่าสิก็ปีนี้เนาะค่ะก็เล่าต่อเนาะค่ะก็ต่อก็สิเล่าต่อว่า อ่า ความสุขของแม่ก็คือกำลังใจเนาะค่ะพอกำลังใจมาแม่ก็ลุกขึ้นได้มื้อวานนี้ก็รู้สึกว่าเพลียๆอยู่ค่ะแต่ว่าก็ต้องถูกบังคับกินข้าวเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> มีหลานมานอนกอดแม่ลูกเขยมาหยอกเสร็จแล้วเพิ่นก็เลยมีความสุขเนาะค่ะ
มีความสุขอยู่แต่ว่าหั้นบ่กินได้
เออมีความสุขแต่ว่ากินได้ <laughs> เดี๋ยวมาม่าเทียบลีกไม่ได้หุ่นคานอินเตอร์แอตตะ
Mm.
บ่เป็นหยังยำเราก็คายทิ่มแล้วดูดกินน้ำเอา
ขนมปัง
อืม
กล่อง
อืม
เวียงหนึ่งก็ยำแล้วก็เอาทิ้ง
เออ
ดูดกินน้ำแล้วก็
แต่ก็แต่ก็ดีใจค่ะทุกคนต้อก็ดีใจเนี่ยไปไสมาไสก็สิบ่ได้ห่วงเนาะค่ะบัดนี้เนาะค่ะก็
กิน
กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือครอบครัวเนาะค่ะทุกคนเนาะก็คือต้อนี่ล่ะจ้ะก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี คือกันก็มีความสุขคือกันจ้ะถ้า เอฟ ซี อ่า ติดตามหรือว่าให้กำลังใจต่อต่อก็มีความสุขแบบมีกำลังใจสู้ต่อเช่นกันนะคะกำลังใจคือสิ่งสำคัญนะคะทุกคน